โอ
รับ้รองแท้ทุกองค์
โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ
อ้าวแน่นอน
ชัดแจ๋ว
เกิดไม่ทันหรอกนี่
โอ้ดูลายดิ
องค์ซ้ายเนี่ยเก่าสุด
โอ้พี่เผือกโอ้โหลายโคตรชัด
หุยทำอะไรกันอยู่อ่ะ
<laughs> โถ
นี่ พี่เผือกเขาไปเช่าของดีมาเท่าไหร่นะพี่
องค์ละ 1.5 ล้าน
1.5 ล้าน
เอ้าใช่ตอนนี้เขากำลังเล่นกันพา
โคตรสวย
นี่
เป็นไง
หลวงพ่ออะไรอ่ะ
หลวงพ่อหารไง
เฮ้ย
รู้จักไหมนี่แกปลุกเสกด้วยตัวเองเลยนะนี่องค์นี้นี่ดู ดูน้ำลายแกยังอยู่เลย
โอ้1.5 ล้านเลยเหรอ
ของแท้ต้องมีรอยน้ำลายหลวงพ่อนี่เห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยเห็นแล้วเหมือนจะขึ้นลานิดๆแล้ว
ตามอายุ
โอ้
โอ้ของแท้อยู่แล้วนี่แล้วองค์แรกนี่มีประวัติ
ย อุ้ย
เฮ้ยยังไงคะยังไงยังไง
แต่ดูตื่นเต้นขึ้นมาเลยนะ
อยากรู้
องค์แรกนี่เจ้าของเก่านี่จริงๆเป็นของพ่อเขาเจ้าของเก่าเนี่ยตอนนั้นวัยรุ่นเลยจะไปเที่ยวต่างจังหวัดพ่อเห็นจะออกจากบ้านพ่อบอกคล้องไว้หน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดินทางเดินทาง
พุทธคุณห้อยแล้วปลอดภัยไม่น่าเชื่อรถบัสคันนั้นแหกโค้งตายทั้งคัน
เออ
คนที่ห้อยพระรอด
ตายตาย
เอ้า
ไม่งั้นจะเอามาได้เหรอ นี่ องค์ที่สองนี่องค์ที่สองหลวงพ่อที่ปลุกเสกนี่ถ่านแดงๆยาว8 เมตรเคยได้ยินไหม
อุ้ยคล้ายๆเหมือนหลวงปู่เข็มหลวงปู่เข็ม
หลวงปู่หวานองค์เนี้ย
เหรอ อ๋อ ไม่เค็มหวาน
ยาว8 เมตร
เออ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
ไฟไหม้สบงไฟไหม้สบง
แฮ่
แฮ่
หนูช่วยแล้วเต็มที่
เอาองค์ที่สามไหม
มีอีกเหรอ
มันมี องค์ที่สามเนี่ย จำประวัติไม่ได้แล้ววะ
จำไม่ได้หรือคิดไม่ทัน
เออ
มีสององค์
อ๋อเตรียมมาสององค์
ประวัติมีสององค์
แสดงว่ามันต้องศักดิ์สิทธิ์มากแน่ๆ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
เพราะว่ามีเรื่องเล่าทุกองค์
ของแท้ทุกองค์
ไม่แต่เดี๋ยวนี้วงการพระของปลอมมันเยอะ
รู้มากจังเลยเราเนี่ย
ก็จริงเดี๋ยวนี้เขาดูอันไหนปลอมอันไหนแท้อะ
จริงนะ คือศักดิ์สิทธิ์อะศักดิ์สิทธิ์แน่แต่เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนของจริงหรือว่าของแท้อะไรแบบนี้พี่เผือก
อ่ะสมัยก่อนเขาอมไว้ใต้ลิ้นไง
อุ้ย
พระแท้เนี่ยอมต้องไม่ละลายอ่ะ เนี่ยนะ พระแท้
เฮ้ย ไม่แต่หนูเคยศึกษามา
ศึกษาอะไรมา
หลานชายเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเคยเช่าพระแบบนี้ไปแล้วเขาก็ไปท่าเรือแล้วเขาก็จมน้ำ
เฮ้ยไม่ตาย ฮะ
ตาย
เอ้า
เอ้าไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะ
แล้วมันจะศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ ตายเพราะว่าเขาอะห้อยสี่องค์ทีเดียวไงแล้วพระมันก็หนักมันก็เลยถ่วงคอเขาก็เลยมิดจมน้ำไปเลย
เกี่ยวอะไรกับของแท้ไม่แท้
อ้าวก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าของแท้แปลว่ามันต้องจมน้ำ
อ๋อ
อ่ะก็ลองเทสดูดิอ่ะ
ได้
แท้ทั้งนั้นแหละ1.5 ล้านนะองค์ละ
ถ้าแท้ต้องจมน้ำอ่ะพี่เผือกลอง
อันนี้พี่หยิบเองดีกว่า
ฟองฟอดเลยเมื่อกี้
นี่อันนี้แท้อยู่แล้วก็อมให้ดูแล้วไง
เฮ้ยอันนี้แท้
แท้ไหม
แท้
เห็นไหม1.5 ล้าน
ต่อไปองค์นี้
องค์ที่สอง
จมจม
เฮ้ยอันนี้ก็แท้
นี่ บอกแล้วระดับเซียนเผือกปะโถ
เฮ้ย แท้หมดเลยว่ะเฮ้ยองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายดูศักดิ์สิทธิ์
องค์นี้เก่าสุดเลย
จมจม
เฮ้ย
อุ้ยจม
แท้หมดเลยจริงด้วย
มันจมนะแต่ว่ามันเหมือนองค์สุดท้ายมันละลายอ่ะ
ทำไมมันถึงขึ้นแบบนั้นวะ
หรือว่าเนื้อผงวะโอ้โห แปลกๆนะองค์นี้นะ
เอาเซียนไปส่องแล้วทำไมองค์สุดท้ายมันละลายอ่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่เสียนอุ่นนี่ว่าเสียนอุ่นงามวงวานไง
โอ้ยเซียนพระที่ดังๆอะนะ พี่เพื่อลองถาม
ใช่
ดูแต่งตัวแล้วไม่เหมือนเซียนเลยอ่ะ
เขาดิ
แต่งตัวเหมือนมาบุญครองสมัย15 ปีที่แล้วเลยอ่ะ เอ้าเซียนอุ่น
อ๋อไม่ใช่ครับจำคนผิดแล้ว
อ๋อโทษนะโทษนะโทษนะอ๋อมึงไปเลยเหรอ
แล้วจะไปยังไงต่อล่ะเซียนเข้ามาก่อนค่ะ
พี่เองน้องพี่เอง
พอดีพวกเรากำลังเทสพระกันอยู่ค่ะว่าถ้าเกิดว่าพระไหนที่เป็นองค์ที่แท้เนี่ยจะต้องจมน้ำแล้วปรากฏว่าจมหมดเลยค่ะ4องค์แต่ว่ามีองค์หนึ่งอะค่ะมันละลาย
รีบคุยรีบคุยจะหมดแล้วเนี่ย
คือละลายแบบนี้คือแท้ปะคะ
เซียนช่วยดูหน่อยแปลกๆนะเซียน ไม่เคยเห็นเนื้อแบบนี้เลยอ่ะ
อ๋อใช่เลยอันนี้มันไอตัวข้างหน้านี่ผงสุพรรณ
เฮ้ยไอตัวหลังอ่ะ
ผงซักฟอกผงซักฟอก
โอ้โหเต็มมา
เท่าที่ดูนี่ชัดเลยนะ
ยังไง
ไอที่จมเนี่ยของปลอมแต่ไอที่ละลายนี่ของแท้เลย
ฮะ ละลายของแท้เหรอเซียน
ใช่เลยครับ
เอาวะยังเหลือแท้อยู่องค์หนึ่งเอ้าแล้วละลายแล้วเอาขึ้นมาห้อยยังไงอะ
ละลายแล้วก็ละลายเลยไปกับน้ำเลยเนี่ย
ฮะ
แล้วไอ้ที่แท้ละลายนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เหรอที่เช็คดูนี่50 ล้านมั้ง
50 ล้านมานี่เลย
50 ล้านละลายไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
ละลายหมดแล้วว่า50 ล้าน
ยังทันไหม อย่างน้อยอยู่ในตัวกูก็ยังดี
50 ล้านนี่เช็คอาทิตย์ที่แล้วนะตอนนี้อาจจะ60แล้วก็ได้นะ
60 ล้าน
60 แล้วโอ้เอาแล้วสุดตัวสุด
ก็
อย่างน้อยคุ้ม
ถ้าเช็คตอนนี้เลยอะเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนอ่ะ
เช็คตอนนี้เลยเท่าไหร่แล้ว
มึงยังจะอัปเดตราคากันอีกเหรอ
อุ้ย70แล้ว
70 แล้ว
70 แล้วโอ้โห
นาทีนี้เลยนาทีนี้
100 ล้าน
ร้อยยัง
ไอ้แต่ว่าอันนี้
พอแล้ว กูซึ้งในพุทธคุณกูซึ้งในพุทธคุณแล้วตอนเนี้ย
อันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าทานเข้าไปเนี่ยองค์หลวงปู่จะเข้าตัวนะ
อุ้ย
ใช่ป่ะใช่นี่ใช่นี่องค์นี้เลยนั่นมาแล้ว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 
ไม่และ
กูเกลียดเสียอุ่นมากเลย